บูวันนี้ปู่เตี้ยทำโอ
เอาเห็นห่อนบ่ได้
ทำมาพอเฮ็ดได้ กินน้ำหลายพันแน่นท้องเนาะเตี้ยเนาะ กินน้ำเยอะพันแน่นท้อง โอ้ยุงมันขึ้นมาฮอดสั้นนี่ตัวนี่นึกว่ามันบ่ขึ้นมา
ไม่
มองปูเตี้ยนอนนี่นึกว่ามันบ่ขึ้นมา
ไม่หาหมู
นึกว่ามันสิย่านเจ้าไว้เนาะ เดือน เก็บ เรียบร้อย น่ะ ว่าแต่แอมเขาคือรถเดียวนี่
เออ2 แผ่น
สองแผ่นน่ะสงสัยสิไปเอาพุ่นแหละเนาะ ตากไว้ทางกกดูพุ่นแหละเนาะ
เอามื้อนี้ละ
บ่ไปเอาหอดพุ่นดอกว่าติ
บ่
ยังว่าติ จุ่มไว้หั่นละ พิมพ์ลงไปเอาไม้กวาดมากวาดซอยปูเตี้ยนะลูก อยู่หม่องไหนเนาะไม้กวาดเอหนึ่งเอาลงไปเมื่อวาน โอ้สงสัยว่างอยู่ทั้งผีลูกทั้งหน้าบ้านทั้งหม่องโต๊ะ อันเอาแนวโกยขยะขึ้นมานำเด้อน้ำกันหั่นล่ะ อยู่หม่องใกล้ๆรูปหญ้าที่ว่างอ่องเลาะพักกระตูนะลูก
อ้าวผมเต้ามาขึ้นมาดีน้ำเลยเว้ยบักเต้า
โอ้ยสั้นโตแล้ว
โอ้ยบักสอปอปอ
ผิดเป้าหมายแล้ว
ทุนเผา
ส้นเป่าเผาปิดเป้าหมายแล้ว พูดนะเอ้ยว่าซั่นมันห้องมาใส่
ขึ้นมาแล้วบอกอยากกัน ทางน้ำนั่น
กั้นยาวไปจนฮอดบันไดเลยบัดนี้ ซื้อแอร์ตัวใหญ่ตัวเดียว ทางใน โอ้ได้มาให้ปูแล้ว โอ้เก่งเก่ง
ลงรู้เรื่องไว้
กวาดก็ได้ลูกบักลากวาดใส่หันละ
รู้เรื่องเลย
พิมพ์รู้เรื่องกับเบื้องเล่า
รู้เรื่องไว้
อันไม้ใหญ่ๆก็บ่ต้องกวาดใส่เอาแต่อันสั้นๆ กวาดลูกกวาด ออกกำลังกาย กวาดไปลูกกวาดแห้งๆ ช่วยปู่ช่วยปู่ กวาดนี้ได้ทำได้ กวาดใส่จนเต็มๆเลยลูก ยับไปยับไปเรื่อยๆ มอง มองนี่ก็กวาดเอาอันใหญ่ๆออก
ฮัลโหลนะ หน้าไอ อาหารเช้าเที่ยงแลงนั่นกำกับให้ไอ้เม่เฮ็ด เนี่ยเด้อ บ่ต้องบอก บ่ต้องให้บอกซ้ำนะ เพราะว่ามื้อเช้ามันบ่เฮ็ดแนวกินนะ เฮ็ดแต่ไข่ผำอย่างเดียวเขาเจ้ากินบ่เป็นของกินกิน เออนั่นแหละ แล้วให้แม่ซอยหน้าเด้อ เบิ่งในกลุ่มพญานาคก็ได้ว่าเจแดงงอนๆแล้วนะ <laughs> บ่มีข้าวให้ถือเสื้อกินมื้อเช้านี่ก็ได้ เออเออหน้ากำกับให้เลยเด้อ ครับครับประมาณนั้นแหละนะ เรื่องเราเขียนแล้วบ่มีแนวกิน เออครับครับ ไอ้เป็ดเป็นยังไงไอ้ห่านมันเหงาบ่ เออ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 มันอย่างนั้นแหละนะผมยันแต่ว่าหมาเฮามันบ่ดึงกับห่านมันกัดคอนะ เออเออประกันนิสัยบ่ดีเลยเสือเนี่ย
เอากวาดเอาบัดนี้ลูก
อาบน้ำระบุมั้ย มื้อนี้อาบน้ำคือละ
ยัง
ลอง
ฮะ
ยัง
ยังบ่ได้อาบน้ำเทื่อบ่มื้อนี้
ยัง
บักเต้ามันเบิดมือได้เล่นน้ำนั่น
เพราะว่าตอนเช้าพี่เตอร์ต้องมีแนวกินแต่กินแต่
ฮะ ฮะ
ถ้าบ่มีบ่ให้
อ๋อพี่มันแพ้บ่ อาบน้ำหลายบ่ได้
ครับ
โอ้มีหมดเนาะนั่นก็ได้ เปื่อย เปื่อย
มันสิเป็นตุ่ม
มันเปื่อย
อืม เด็กอ้วนกวาดบ้านช่วยปู่
จริงเนาะ โรงเรียนก็ไปโรงเรียนก็ทำเวรเด้ซั่นน่ะเข้าไป ให้ทำเวรมันบ่ล่ะทำสารเนาะ
ต้องทำเวรได้แหละ
บักเต้ามาแต่สปแล่นเข้าไปล้างห้องน้ำเด้เพิ่นเห็นห้องน้ำเปียกห้องน้ำสกปรก บักเต้าโอ้เต้ามันเก่งอะเต้า
<laughs> อยากเล่นน้ำมากอะเต้ <coughs> กวาดเฮือนเป็นอยู่เด้หมอ น่า อ้าว
หนึ่ง สอง สาม
ตอนนี้ครับ บ่ได้ออกหน้างานเลยเนี่ย
ฮะ
มีแต่เมียนออกหน้างานแทน
เป็นหยัง
ไอ้วูบเด้
โอ้ ยันวูบไปสิ
แม่นยันวูบ
โอ้